อีกเจอ
โอ้ 히트! รอดปะ
ยังไง ยังเอาพี่เจ้าพี่ ตัวบดิน บอง
บ่ดินบ่ ดินอยู่ ไปไงไปไง
깨친나.
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ไปสู้แล้ว เดี๋ยวหางก็เปล่า แล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่เข้าฝา โอ้กินกลางตัวดูท่าแล้วเนี่ย
รู้พอดี 히트! โอ้หลุด
누가 줄을 꿈줄 되면
เอามัน <laughs> เออนี่ 히트! 히트! งวดหลัง
히트 에이타.
ว้าย
สเมน ยืนดูเลย
ไป
ของผมเมื่อกี้เลย
เพื่อนมันมา
ตามมา อะไรแล้วได้ต้อม
เท่าไหร่วะ สี่ สี่สี่ เจอ เจอ
히트 히트.
เจอเธอ
파이타. 오셔.
โอ้ลุด
ทันเร็วแรงมันได้ ค่อยๆเอามันมา อ๋อฮิตเตอร์แล้วครับตอนนั้นบ๊อบเหรอ
งานโหดเนาะ
ทันโหดอะ
ฮิตเตอร์ ฮิตเตอร์
ดูเอาเดียวอะ
เจอ เนี่ยไล่ตะโก้เดี๋ยวไล่บี้ตะโก้ก่อน
โอ้หนุ่มยก ลอยเลยนะ 호흡이 그게 잘 안 빠진다니까. 히터 에버 파이서.
히트!
ไปนู่นไปนู่น ฟังเลย ดึงออกไปคนละฝั่ง อะไรนะ ลบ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 
อ้วนโดนไซส์ใหญ่ แล้วนี่ 히트! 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 โอ้ยเจ๊
เร็ว
โอ้ย
ต่อท้ายไม่ได้ปลา
히트!
สายงัดลงครับ สายงัดลงครับ
ไปไหน งั้นเอามันครับ กี่สายหรือเปล่าวะ กี่สาย โอ้ 히트! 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 ใช้วัยรุ่น 히트! 히트! เจอ เนี่ยไล่ตะโก้เดี๋ยวไล่บี้ตะโก้ก่อน
자리 바꿔. 밑으로 가거든. 자리. 자리.
โอ้หนุ่มยก ลอยเลยนะ
훅이 큰 게 잘 안 빠진다니까. 히트! 아이고, 파이스!
วันนี้เรามาตกหางเลืองที่คอเจนะครับ นี่แค่บางส่วนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ให้ไตพาเข้าฝั่งครับ ครึ่งวันนะครับ เนี่ยเต็มอยู่ ไถยังไถไม่หมดเลยฮะ คอเจ